ครับเพื่อนๆสมาชิก ด็อกเตอร์ปีเตอร์ Channel YouTube นะครับ วันตอนนี้เราก็มาถึงหลังจากเราได้ล้วงไข่ ผมได้เบอร์สามสิบแปดแล้วนะครับหวย ผมก็จะเดินมาซื้อแผงลอตเตอรี่ ครับ ตามที่ ย่าย่านาคกับแม่นาคให้มาครับ สวัสดีครับ ผมด็อกเตอร์ปีเตอร์ครับ มาถ่ายทำ YouTube ครับ ก็เลยพอดีได้เลข สามแปด ก็เลยอยากจะมาซื้อที่ที่ชื่ออะไร ฮะคุณพลนะโอเคหยิบให้ผมใบหนึ่ง เท่าไหร่ครับสามสิบแปดใบ
ร้อยหนึ่งครับ
ย่านาคหรือแม่นาคที่นี่ก็มาอุดหนุน คุณพลนะครับ คุณพลก็ประจำอยู่ที่นี่อยู่นานยังครับ
อะไรนะ
อยู่ที่นี่นานยัง
ก็นานแล้วครับแต่ว่าแต่ละงวดมันจะนั่งสลับที่กันครับ
อ๋อนั่งสลับที่กันเนาะ
ไม่ได้อยู่ที่เดียว
เพื่อนๆก็มาอุดหนุน
ครับ
สนับสนุนคุณคุณพลนะฮะเพื่อนๆอันนี้ผมได้แล้วเบอร์สามแปด
ยินดีครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเราเดินมาเดินมาชมคลองแล้วก็จะมีนี่ครับเพื่อนๆสมาชิก
ขอบคุณมากนะครับ
มีที่ปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยพวกนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่าร้านปล่อยปลา เป็นการสะเดาะเคราะห์ นะครับ อันนี้จะเป็นปลา หลายชนิด ปลาดุกเผือก มีอะไรปลาขาว ปลาลาหู ปลากระดีปลาไหลปลาสวายอันนี้ทั้งหมด หลากหลายให้เราเลือกทำบุญปล่อยปล่อยนะครับ เพื่อสะเดาะเคราะห์ราคาก็ตัวละสิบบาทครับเพื่อนๆนะครับ ที่จะไปชนกับศรีนครินทร์ ทางซ้ายนี่จะไปถึง ไปถึง พระโขนง ในคลองนี้ก็จะเป็นเรือนี่ฮะ เป็นเรือนี่ชาวบ้านก็ใช้ สำหรับเดินติดต่อเดินทางครับ ก็ตั้งแต่สมัย อดีตโบราณแล้วก็ใช้เรือ นะครับ อันนี้เห็นสภาพความเป็นอยู่นี่ธรรมชาติเลยครับ ที่ร่มรื่น ก็น่าจะเป็นบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่งซึ่ง ในกรุงเทพเราก็จะหายากนะครับที่จะมีคลอง เพราะฉะนั้นเชิญเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวมาไหว้แล้วก็มาชมวัดแห่งนี้คือวัดมหาบุตรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ด็อกเตอร์ปีเตอร์ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ ครับ อย่าลืมฝาก ติดตาม Subscribe หรือสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับในทริปต่อไปขอบคุณมากครับ